กาญจนบุรี ทนายตั้มยังยืนยันความบริสุทธิ์ได้เงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทจากความเสน่หา ทุกคดีสามารถตรวจสอบได้ ให้รอกระบวนการยุติธรรมและไม่หนักใจ จากกรณีที่นายวิฑูรย์ เก่งงาน ทนายความของนายวรัตน์พล วรัทย์วรกุล หรือบอสพอล ผู้ต้องหาคดีดิไอคอนกรุ๊ป เปิดเผยว่า บอสพอลสั่งให้ทีมทนายความรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีกับทนายความชื่อดังคนหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งในทนายดรีมทีม เนื่องจากมีการโทรศัพท์ไปรีดไถเงิน เจ็ด ล้านบาท เพื่อเจรจาต่อรองและกับการที่จะไม่นำผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีกับดิไอคอน ล่าสุดวันนี้ นายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ให้สัมภาษณ์ในขณะที่เดินทางมาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีกรณีหวย สามสิบ ล้านบาท เรื่องที่ทนายบอสพอล อ้างว่าหนึ่งในทนายดรีมทีมรีดเงิน เจ็ด ล้าน เปิดคลิปแฉเลยครับว่ารีดเงินให้ตัวเองหรือให้นำเงินมาคืนผู้เสียหาย ว่าตนเองไม่ได้มีความหนักใจอะไรเลย ขณะนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานนะให้ทางทนายความในสำนักงานษิทราลอเฟิร์ม รวบรวมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับ ไม่มีความหนักใจอะไร ส่วนกรณีที่หลายคน ไม่ต้องข้อสังเกตเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ว่าจะมีใครเสน่หากันได้ขนาดนี้อะคะ อยากจะบอกว่าเสน่หามันอยู่ที่หลักฐานในสำนวน บางคนอาจจะไม่เชื่อนะแต่ตนเองจะบอกให้ว่าสิ่งที่ตนเองพูดและยืนยันหนักแน่น แล้วเป็นความจริงทุกคำ รอดูผลของเรื่องนี้ดีกว่า ว่าจะเป็นอะไรอย่างไง เหมือนกับที่มารอดูผลของคดีวันนี้ของหวย สามสิบ ล้าน ซึ่งมันใช้เวลาตั้งแต่แรกที่ลุงจรูญถูกดำเนินคดี จนพิสูจน์ความจริงเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราฟ้องกลับทั้งฟ้องเท็จ ทั้งแจ้งความเท็จ ทั้งเบิกความเท็จทุกคดี มันอาจบางเรื่องต้องใช้เวลาผมเข้าใจ ตอนนี้เพราะว่าพูดไปมันก็เท่านั้น เพราะว่าอย่างไงคนก็ไม่เชื่ออยู่ดี ต้องยืนยันว่าเงินจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนั้น อย่างที่เคยบอกไปแล้ว ตนเองไม่กล้าโกหกผ่านสื่ออยู่แล้ว ตนเองเป็นทนายความทำอะไรทุกอย่าง ผมมีหลักฐานอยู่แล้ว สิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดี มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีเวลาทำงานน้อย ถ้าไปมอบตัวเร็ว เดี๋ยวก็คดีมันจะได้อะไรแค่สี่พัดเท่านั้นเอง จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหมายเรียกตนเองถึงจะไป ส่วนตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อกับทางด้านของพี่อ้อย
สองคดีของลุงจรูญนะครับ คดีแรกเนี่ยเป็นคดีที่เลื่อนนัดไต่สวนมูลฟ้องมานานมากแล้ว ก็คือคดีคดีที่นายแผนเนี่ยฟ้องลุงจรูญในเรื่องของการ ให้การเท็จการแจ้งความเท็จนะครับ ซึ่งศาลเนี่ยรอคำสั่งคดีหลักของนายแผนที่โดนกองปราบดำเนินคดีว่าคดีไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับ ซึ่งกองปราบอัยการเนี่ยได้มีการส่งฟ้องนายแผนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาเสนอในสำนวนของศาล อีกคดีหนึ่งเนี่ยเป็นคดีที่ทางลุงจรูญเนี่ยฟ้องครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นเจ๊พัดอีกคดีนะแตกต่างต่างห่างจากที่เราเคยฟ้องไปเขาเรื่องฟ้องเท็จแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของการเบิกความเท็จนะครับ ซึ่งมีโทษจำคุกเนี่ยเจ็ดปีนะครับ ก็ รับสารภาพไปทั้งสามคนแล้วแหละ วันนี้จะดูว่าจะยังไงต่อไปศาลจะเลื่อนอ่านไหมนะครับ หรือว่าตัว จำเลยทั้งสามคนเนี่ยจะมีการเยียวยาแล้วชดใช้ทางคุณลุงจรูญนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู
คดีนี้เรียกไปเท่าไหร่ครับแพ่ง
เอ่อคุณลุงจรูญเนี่ยเรียกไปหนึ่งล้านนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าของคุณลุงจรูญเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราถูกฟ้องมาเนี่ยเป็นสิบคดีนะครับ แล้วก็ถูกแจ้งความถูกเบิกความเท็จอะไรมาเนี่ยทุกคดีที่ลุงจรูญถูกดำเนินคดีเนี่ยตอนนี้ผมก็จัดการให้ทุกเรื่องนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นฟ้องเท็จชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเบิกความเท็จซึ่งมีโทษสูงกว่าเรื่องของการเอ่อฟ้องเท็จนะครับ
กรณีเบิกเอ่อคดีของเบิกความเท็จตอนนี้อยู่ในศาลชั้นไหน
เบิกความเท็จนี่วันนี้ตัดสินศาลชั้นต้นครั้งแรก คราวที่แล้วเนี่ยฟ้องเท็จเนี่ยศาลตัดสินจำคุก ครูปรีชาไปสองปีไม่รอลงอาญานะครับ เดี๋ยวรอดูว่าคดีเนี่ยเบิกความเท็จเนี่ยซึ่งโทษมันสูงกว่านะครับ ว่าจะศาลจะตัดสินยังไงนะแต่ว่าจำเลยรับสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทั้งหมดเลย ทุกคนเลย
ทั้งหมดสามคนครับรับสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สบายดีสบายดี
เอ่อกรณีของพี่ตั้มที่กำลังมีปัญหาอยากจะให้กำลังใจอะไรกับพี่ตั้มบ้างครับ
ก็ได้คุยกันบ้างแล้วนะได้คุยกันบ้างแล้วเข้าใจกันดีเข้าใจกันดีได้คุยกันบ้างแล้วนะ
โอเคนะ
ว่าเขาก็น่าจะ ทำตามคำพูดนะที่เคยตกลงกันไว้กับผมแล้วก็กับศาล
เนี่ยเอ่อวันนี้จริงๆว่าเป็นนัดวันไต่สวนมูลฟ้องแหละแต่ว่าทราบมาว่านายแผนเนี่ยแอบมาถอนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะบอกว่าเอ่อถึงถอนไปแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเคยฟ้องคดีอาญาลุงมานะความผิดมันเกิดแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการเอ่อฟ้องนายแผนในเรื่องของการฟ้องเท็จต่อไปเหมือนกับครูปรีชาที่โดนไปเลยสองปีนะครับส่วนวันนี้อีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊เกียวนะครับเจ๊พัดเอ่อครูปรีชาเจ๊บ้าบินเจ๊พัดสามคนเนี่ยโดนเรื่องของการเบิกความเท็จนะครับในคดีแพ่งนะก็ทั้งสามคนเนี่ยก่อนหน้านี้รับสารภาพไปหมดแล้วนะครับวันนี้ทางเจ๊เจ๊พัดกับเอ่อเจ๊บ้าบินเนี่ยเขาจะขอกลับคำให้การเป็นปฏิเสธวันนี้ศาลก็ยกคำร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนครูปรีชาเนี่ยไม่มาศาลนะอ้างว่าเอ่อป่วยจากการถูกรถชนนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้คัดค้านไปแหละนะครับบอกว่าเอ่อถึงแม้จะป่วยอะนะครับแต่ว่าสามารถไปไหนมาไหนได้ เอ่อแพทย์แค่ไม่ให้ ยกของหนักเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ศาลมีเมตตานะครับก็ให้เลื่อนไปนัดฟังคำพิพากษาวันที่สิบสองธันวาตอนเก้าโมงเช้านะครับเหตุที่ต้องนัดนานเนี่ยเพราะว่าท่านต้องส่งคำพิพากษาเรื่องนี้ไปให้ทาง ศาลอุทธรณ์ ให้ทางภาคตรวจก่อนนะครับ
จะจะเคลียร์ใจยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะ ยี่สิบเจ็ด น้ำอมฤตของที่ท้ากับ ท่านสนธิครับ
อ๋อจะบอกเลยครับว่าไม่ได้มีความหนักใจอะไรเลย นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับให้ตอนนี้ให้ทางทนายความในสำนักงานสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับไม่มีความหนักใจอะไรทั้งนั้น
เอ่อมีคนเอ่อหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีใครเสน่หากันได้ขนาดนี้อะค่ะ
ก็
เสน่หาแบบใด
มันอยู่ที่หลักฐานในสำนวนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมยืนยันหนักแน่นนะครับแล้วก็เป็นความจริงทุกคำที่เวลาให้สัมภาษณ์สื่อ
แล้วเสน่ห์
เดี๋ยวรอรอรอดูดีกว่าครับเดี๋ยวรอดูผลของเรื่องนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงเหมือนกับที่มารอดูผลของคดีในวันนี้ที่เราอยู่กันมาเนี่ยนะหกเจ็ดปีนะครับตั้งแต่วันแรกที่ลุงจรูญเนี่ยเอ่อถูกดำเนินคดีนะครับจนพิสูจน์ความจริงเรียบร้อยเสร็จแล้วผมฟ้องกลับนะครับฟ้องกลับทั้งฟ้องเท็จนะครับทั้งแจ้งความเท็จทั้งเบิกความเท็จทุกคดีนะครับมันอาจบางบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลาผมเข้าใจตอนนี้ผมจริงๆผมไม่อยากให้สัมภาษณ์ผมบอกตรงนะเพราะว่าพูดไปมันก็เท่านั้นครับเพราะว่ายังไงคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะครับ
แล้วทนายตั้มยังยืนยันว่าเอ่อเงินจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนี่เป็น ด้วยกะให้ด้วยการเสน่หานะคะ
อย่างที่อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ทุกอย่างครับออกรายการเนี่ยผมไม่กล้าไปโกหกผ่านสื่ออยู่แล้วนะแล้วผมเป็นทนายความนะครับผมทำอะไรทุกอย่างผมมีหลักฐาน
แล้วทำไมเสน่หาไอ้เจ้าของเงินเขาถึงแจ้งในข้อหาฉ้อโกงอะคะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่า เอ่อไอสิ่งที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาคงจะไปให้การกับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วผมก็คงจะไม่รีบไปให้การนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเวลาทำงานน้อยถ้าผมไปมอบตัวเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็เอ่อคดีมันจะได้อะไรแค่สี่ผัดเท่านั้นเองนะครับผมจะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีเรียกผมไปผมถึงจะไปนะครับ
แล้วยังยืนยันจะแจ้งความกับเจ้าของเงินอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังจะไม่ดำเนินคดีกับใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าอนาคตมันก็ต้องแล้วแต่ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองนะครับ
แล้วจะมีการเจรจากับเจ้าของเงินหรือเปล่า
ผมไม่มีการติดต่อไปนะบอกตรงนี้เลยนะครับผมไม่เคยติดต่อไปทั้งทางคนใกล้ตัวเขาทางเลขาหรือว่าตัวของพี่อ้อยเองผมไม่มีการติดต่อไปณเวลานี้
ตรงนี้อยากจะฝากอ่าจะจะฝากถึงอะไรกับคุณอ้อยบ้างครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่าตัวผมอ่ะ มันถูกโฉลกกับคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะอย่างคดีวันนี้ลุงจรูญเนี่ยผมได้ทำคดีเนี้ยทำให้ผมมีชื่อเสียงนะครับอย่างพี่อ้อยเนี่ยนะก็ถูกรางวัลที่รางวัลใหญ่ของที่ต่างประเทศมาก็ให้เงินให้ทองผมนะครับผมก็ถูกโฉลกกับอย่างเงี้ยแหละคนที่มีเอ่อเอาผมง่ายๆฟ้าลิขิตไว้แล้วนะครับ
กรณีเงินได้เจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดา
อ๋อไม่ต้องห่วงครับเรื่องภาษีเนี่ยผมเป็นทนายความครับนะมันเสียเสียภาษีเนี่ยเอ่อผมเนี่ยโดนตรวจสอบภาษีอยู่ผมต้องบอกงี้นะครับแล้วเจ้าที่เนี่ยเขากำลังตรวจสอบผมอยู่แล้วตอนที่เงินเข้ามาผมก็มีการแจ้งเจ้าที่ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับ
เสียเท่าไหร่คะ
ทุน
กำลังประเมินอยู่ครับก็โดยปกติแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ครับห้าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้เสียใช่ไหมคะ
ประเมินอยู่ครับ
ยังไม่ได้เสีย
เป็นจำนวนเงินคาดว่าประมาณเท่าไหร่
อันนี้ไม่ทราบครับต้องมีการประเมินก่อนเพราะว่าเออผมเนี่ยโดนตรวจสอบอยู่นะครับเขาก็จะคิดไปทีเดียวเลยว่าทั้งหมดมีทั้งหมดมีเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
กรณีที่เกิด
แต่ทุกทุกอย่างเนี่ยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
กรกรณีที่เกิดขึ้นกับทนายตั้มปัจจุบันเนี้ยหนักใจอะไรบ้างที่สุด
อ๋อหนักใจก็คือกระแสสังคมอย่างเดียวครับเพราะว่าพูดไปตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเชื่อนะแต่ว่าผมมาโดนเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะตั้งแต่โดนตอนทำหวยตอนคดีเนี้ยนะตอนปีหกหนึ่งหกสองตอนนั้นก็มีคนมา กล่าวหาผมต่างๆนานานะโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับหรือตอนที่ผมทำเรื่องไบโอเมตริกนะครับกับพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผมก็โดนหมายจับนะครับหรือตอนพี่ชูวิทย์ก็กลายเป็นผมเป็นทนายสีเทานะครับทุกอย่างเนี่ยผมก็ผ่านเอาง่ายๆครับผมก็ผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับนะ
เรื่องที่คุณ
เรื่องพวกนี้ผมก็เลยไม่ได้มีความหนักใจอะไรมาก
เรื่องที่คุณสนธิบอกว่าเอ่อนำเงินจำนวนนั้นไปซื้อบ้านหลัง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ล้านนี่อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
คือมันก็เป็นสูตรของผมนะว่าผมจะไปจัดการอะไรยังไงนะครับ
อยากจะฝากถึงคุณสนธิไงบ้างครับตรงนี้ถึงตรงนี้แล้ว
ก็ไม่ฝากอะไรพี่สนธิดีกว่านะครับแต่ว่าตามที่ลั่นวาจากันไว้แล้วกันนะครับ
เอ่อเอ่อคุณสนธิบอกว่าเอ่อความจริงมีหนึ่งเดียวอะค่ะแล้วก็จะทำให้คนชั่วชิบหายอันนี้ข้อ
ก็รอดูต่อไปแล้วกันก็ผมถึงบอกไงว่าเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆครับ
เพื่อนเพื่อนทนายความให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนมากก็จะให้กำลังใจนะครับในกลุ่มนะครับ
แล้วกรณีดิไอคอนนี่ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
เอาเอาดีไอคอนอีกเหรอเอาเรื่องอื่นดีกว่า
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาลิน